One more goal to round the afternoon off. What a pass for Wirtz, who's never scored a senior hat.
สิ่งที่โลกธุรกิจเรียนรู้ได้จากโลกฟุตบอล จากโค้ชสร้างประวัติศาสตร์ในรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ก็คือชาบี อลอนโซนั่นเองครับไบเออร์เลเวอร์คูเซน ศูนย์สี่ เขาไม่เคยได้แชมป์เลยครับ ในรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะครับ แต่มันไม่ใช่กับพวกเขาอีกแล้วในปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ เขาทำได้ และทำได้แบบประวัติศาสตร์ เพราะว่าตอนนี้วันที่ผมอัดเนี่ยนะครับ ยังครองสถิติไร้พ่ายในเกมลีกถึง ยี่สิบเก้า นัด เคล็ดลับในการสร้างทีมของเขาเรียบง่ายมาก ก็คือทำในสิ่งที่ถูกต้องและทำทีละอย่าง ทีละเล็ก ทีละน้อย ถ้าทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ มันต้องดีขึ้นเองใช่ไหม
When they mess up, what does the voice say?
Come on, guys. Let's, let's make it right.
สิ่งที่เราทำนั้นมันป่าเถื่อนมากๆ การที่เรายังเป็นทีมเดียวใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปที่ยังไม่แพ้ใครเลย แต่ครับแต่ฮะสิ่งนั้นไม่สำคัญหรอก We want more เราต้องการมากกว่านี้ อย่าลืมครับว่านี่เป็นคำพูดของคนที่เพิ่งได้แชมป์นะ เป็นคำพูดของคนที่กำลังจะทำสถิติไร้พ่าย ผมเชื่อว่าประโยคที่เขาพูดจะทำให้ตัวเขาเองกลายเป็นโค้ชที่มีโอกาสเป็นตำนาน มีโอกาสยิ่งใหญ่ได้ในอนาคต คือคำคำนี้ครับ เราต้องการมากกว่านี้ ครั้งแรกในอีสาน The Secret Sauce ยกเวทีไปขอนแก่น อีเวนต์ผู้ประกอบการและนักธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในอีสาน ถ้าคุณคือผู้ประกอบการที่กำลังหาโอกาสเติบโตระดับประเทศ ผู้นำที่ต้องขับเคลื่อนองค์กร ทายาทสานต่อธุรกิจครอบครัว หรือคนที่อยากล้วง insight เทรนด์ธุรกิจ นี่คืองานของคุณและเราไปหาคุณถึงที่ The Secret Sauce Summit ขอนแก่น Unleashing Hyper Growth ปลดล็อกธุรกิจโตไร้ขีดจำกัด ออกแบบเนื้อหาเพื่อคนอีสานโดยเฉพาะ พบกับ framework และบทเรียน เคสจริง เจ็บจริง โตจริง จากผู้ประกอบการหลากหลายอุตสาหกรรม พบกันวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่เซ็นทรัลขอนแก่น ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ ซิป Event สิ่งที่โลกธุรกิจเรียนรู้ได้จากโลกฟุตบอล นักบริหารเรียนรู้ได้จากนักฟุตบอลคนนี้ ที่เป็นโค้ชสร้างประวัติศาสตร์ในรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี พาทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนคว้าแชมป์ได้ โค้ชคนนั้นมีชื่อว่าซาบี้ อลองโซครับ วันนี้ขอมาเรื่องฟุตบอล ที่เป็นปรากฏการณ์มากๆเลย ผมยืนยันว่าครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่มหัศจรรย์ที่สุดครั้งหนึ่งครับ ผมจะพยายามเล่าไม่ให้มันไปลงเรื่องแบบฟุตบอลมากจนเกินไปนะ เพราะว่าสุภาพสตรีที่ดูอยู่รับรองว่าฟังรู้เรื่อง เพราะว่าผมจะพูดถึงผู้ชายที่มีความน่าสนใจในเชิงการบริหารงาน ในเชิงการทำ talent management ในเรื่องของ winning mentality พูดง่ายๆคือ ซี อี โอ ทุกคนเนี่ยเรียนรู้จากผู้ชายคนนี้ได้ ชาบี อลอนโซ ผมเองเนี่ยที่เป็นผู้บริหารพอได้อ่านเรื่องราวของเขาได้ฟังเรื่องราวของเขาเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมากๆนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นมีแรงบันดาลใจมากกว่านั้นครับ นี่ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนกันมาตลอดครับ อันนี้ไม่รู้เรียกว่าแชมป์ได้หรือเปล่านะ แต่ว่าในที่สุดครับ The Secret Sauce ก็มีล้านซับเป็นที่เรียบร้อยนะครับปรบมือที่บ้านได้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้โอกาสกับพวกเราเนี่ยอยู่ในชีวิตของทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้ทำงานต่อไป ทีมงานทุกคนก็ซาบซึ้งมากนะครับ จากล้านซับหวังว่าจะเป็น สอง ล้าน จะเป็น สาม ล้าน จะเป็น สี่ ล้าน จะเป็น ห้า ล้าน ขอบคุณ YouTube ด้วยนะครับที่ส่งโล่อันนี้มาให้นะครับ
Your first ever hat-trick.
มาสู่เรื่องของชาบี อลอนโซครับ คือถ้าเล่าแบบไม่ต้องรู้เรื่องฟุตบอลก็คือมีทีมทีมหนึ่งในลีกเยอรมนีนะครับ ประเทศเยอรมนีนั่นแหละ ชื่อว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซน ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ก็บอกแล้วนะครับว่าเขาก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ฉายาคือห้างขายยานั่นแหละ ซึ่งเขาไม่เคยได้แชมป์เลยครับ ในรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะครับ ไม่เคยได้แชมป์เลย แต่ว่าเขาเคยเข้าใกล้แชมป์แบบที่ใช้คำว่าน่าเสียดายมากๆ มีฉายาล้อเลียนเขาเลยครับว่าเขาคือ Neverkusen ก็คือล้อจาก Leverkusen เป็น Neverkusen ก็คือ Never หรือ The Nearly Man ก็คือทีมชวดแชมป์เป็นพระรอง เขาเคยเป็นพระรองแชมป์ถึง สาม แชมป์ในปีเดียวกันครับ ผมจำได้ตอนนั้นผมยังเด็กๆอยู่ฮะ แล้วก็อยู่ในประวัติศาสตร์ช่วงนั้นเลย น่าสงสารมากกับทีมทีมนั้น เพราะว่าเป็นทีมที่มีนักเตะเก่งๆอยู่มากมาย แล้วก็เป็นทีมที่มาดีมากๆ คือเหมือนคุณเกือบจะเข้าเส้นชัยแล้วอะหรือคุณเป็นบริษัทที่สิ้นปีอะคุณกำลังจะได้ยอดขายที่สุดยอดอะแต่มาใช้คำว่าตกม้าตายตอนหลังฮะ น่าเสียดายมากๆ แต่มันไม่ใช่กับพวกเขาอีกแล้วในปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ เขาทำได้ และทำได้แบบประวัติศาสตร์ เพราะว่าตอนนี้วันที่ผมอัดเนี่ยนะครับ ยังครองสถิติไร้พ่ายในเกมลีกถึง ยี่สิบเก้า นัด แล้วก็ สี่สิบสาม นัดในทุกรายการ ความหมายคือไร้เทียมทาน ในอดีตมีแค่ สาม ทีมเท่านั้นที่เคยทำได้อ่ะขออวยตัวเองนิดหนึ่ง อาร์เซนอลเคยทำได้ สองพันสาม สองพันสี่ เอซีมิลานของอิตาลี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แล้วก็ยูเวนตุส สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง เพราะฉะนั้นไร้พ่ายถือว่าไม่ธรรมดา แล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือเขาสามารถคว้าแชมป์ได้ในปีนี้นะครับ ก่อนการแข่งขันจะจบลงเนี่ยเหลืออีกตั้ง ห้า เกมเนี่ยก็คือขาดลอยนั่นแหละ โดยที่ เขาทิ้งห่างอันดับสองอย่างบาเยิร์นมิวนิก ถ้าใครดูบอลจะรู้ว่าบาเยิร์นมิวนิกคือแชมป์เก่าติดต่อกันนะเกือบสิบปีนะฮะ คือบาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมใหญ่มากๆแล้วก็เป็นทีมที่ได้แชมป์มาตลอด แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นผู้มีอิทธิพลน่ะนักเตะคนไหนเก่งๆเขาซื้อไปหมดแหละ ซึ่งการที่เลเวอร์คูเซนพระรองทำได้ในวันนี้เนี่ย ถือได้ว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์เรื่องหนึ่งเพราะ ถ้าย้อนกลับไปในปีก่อนหน้านี้ครับเขายังหนีตกชั้นอยู่เลยคืออยู่ในทีมเกือบบ๊วยอะรองบ๊วยอะ แต่ว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้น เพียงแค่เวลา หนึ่งถึงสอง ปี ซึ่งไม่แปลกใจที่ คนจะดีใจมากๆลองไปดูภาพมาภาพคนที่แบบ กรูลงมาในสนามก่อนเกมจบหลายนาทีทนไม่ไหวฮะลงมาปรากฏการณ์นี้คล้ายๆตอนที่เลสเตอร์ซิตี้ของ King Power คนไทยนี่แหละเคยทำได้แต่ว่ามันน่าสนใจมากกว่านั้นเพราะว่ามันจะเป็นไร้พ่ายแล้วก็น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือคนที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ที่ทำให้เลเวอร์คูเซน มาถึงวันนี้คนที่ พลิกจากทีมที่เคยเกือบตกชั้นกลายเป็นแชมป์อย่างไร้เทียมทาน แล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยเป็นโค้ชหรือไม่เคยเป็นหัวหน้าในทีมระดับท็อปขนาดนี้มาก่อน ไม่น่าเชื่อครับเป็นคนที่โจเซ่ มูรินโญ่ โค้ชเก่งที่สุดคนหนึ่งในโลกชาวโปรตุเกสเคยทำนายไว้ตั้งแต่สิบสี่ปีก่อนชี้ไปที่นักเตะคนนั้นเนี่ยในเวลานั้นเนี่ยบอกว่าชายผู้นี้จะก้าวขึ้นมาเป็นโค้ชระดับโลกในอนาคตได้อย่างแน่นอนและวันนี้เขาเนื้อหอมที่สุดในยุโรปหรือในโลกก็ว่าได้ก็คือชาบี อลอนโซนั่นเองครับ เราลองไปเรียนรู้กันครับว่าเรื่องราวของเขามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับปัจจุบันนี้ชาบี อลอนโซเนี่ยอายุ สี่สิบสอง ปีเพียงเท่านั้นนะครับถือว่าน้อยนะครับ แม้ว่าในปัจจุบันจะมีโค้ชอายุประมาณนี้ที่เก่งๆเยอะแยะมากมายแต่ว่าถ้าเทียบกับอายุเฉลี่ยทั้งหมดถือว่าอายุน้อยมากเพราะว่าปกตินักฟุตบอลเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยจะเกษียณประมาณสามสิบห้านะครับ สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ประมาณนี้แหละ แล้วก็หยุดพักไปก่อนที่จะกลับมาเข้าสู่บทบาทใหม่ก็คือโค้ชก็แล้วแต่คนว่าจะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ แต่ว่าตัวชาบี อลอนโซเนี่ยนะครับเป็นผู้บริหารในปัจจุบันที่แต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นผู้เล่นที่เก่งมากๆมาก่อนคว้าแชมป์มาแล้วมากมายทั้งกับลิเวอร์พูลที่อังกฤษเรอัลมาดริดที่สเปนบาเยิร์นมิวนิกที่เยอรมันหรือแม้แต่กับทีมชาติสเปนเขาก็ได้แชมป์โลกมาแล้ว ในสมัยที่เขาค้าแข้งอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็น นักเตะที่ใช้สมองเล่นมากกว่าใช้พละกำลังผมใช้คำนี้แล้วกัน คือวางบอลได้แม่นยำนะครับคุมเกมได้ดีมีความเข้าใจในเกมฟุตบอล ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบก็คือผมเคยคุยกับทางเมสซี่เจเนาะชนาทิพย์เนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆนักเตะมันมี สองสาม แบบแบบหนึ่งก็คือแบบที่เล่นเล่นไปเรื่อยๆใช้พละกำลังใช้ความเร็วใช้สภาพร่างกายตัวเองกับนักเตะอีกแบบคืออาจจะไม่ได้เด่นร่างร่างกายหรือว่า
ฝีเท้ามากนะแต่ว่าใช้สมองในการเล่น นักเตะประเภทนี้บางคนเรียกว่ามันเป็น the architect อะก็คือคนที่สามารถสอดส่องในสนามได้ใช้สมองเล่นความเข้าใจเกม เพราะฟุตบอลจริงๆ ถ้าคุณมีความเข้าใจเกม คุณจะได้เปรียบ คุณจะยืนอยู่ในจุดที่ถูกต้องเสมอ คุณจะรู้ว่าควรจะเล่นแบบไหน และคุณจะเป็นนักเตะที่โค้ชอยากจะเลือกให้เล่น ซึ่งชาบี อลอนโซเป็นคนคนนั้นนะครับ โดยที่คนที่เคยพูดกับเขาอ่าก็คือคาร์โล อันเชลอตตินะกุนซือปัจจุบันของทีมเรอัลมาดริดนะฮะที่เพิ่งเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปด้วยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโค้ชที่ ได้ถ้วยยุโรปหรือว่าถ้วยที่สูงสุดของโลกในเชิงสโมสรเนี่ยมากที่สุด เคยบอกว่าชาบี อลอนโซเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีเซนส์ทางด้านฟุตบอลที่สูงมาก โดยเฉพาะความสามารถในการอ่านสถานการณ์ และเขาบอกว่าผมหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะมาแทนที่ผมที่เรอัลมาดริดครับโอ้โหแต่ว่าเซนส์นี้มันออกมาตั้งแต่เขายังเป็นผู้เล่นอยู่ หรือยังเป็นเรียกว่าคนทำงานตัวเล็กๆอยู่ แต่พอเขาเริ่มเติบโตมาเป็นโค้ชเนี่ยมีเซนส์อันนี้ถือว่าได้เปรียบมากๆ ทันทีที่ชาบี อลอนโซเขาแขวนสตั๊ดในปี สองพันสิบเจ็ด ครับเขาก็ได้ไปเรียนต่อด้านโค้ชทันทีเลยแต่ว่าเขาชอบจริงๆเนาะแล้วก็ได้ license หรือว่าตัวใบอนุญาตในการเป็นโค้ชเนี่ยในปี สองพันสิบเก้า ทีนี้เราจะมาถึงเรื่องเคล็ดลับของเขาครับว่ามีอะไรบ้างที่โลกธุรกิจสามารถเรียนรู้ได้ ผมสรุปมาประมาณ สี่ถึงห้า ข้อแล้วกัน ข้อแรก learn and adapt from the best เรียนรู้จาก mentor ที่เก่งแค่ไหนต้องปรับให้กลายเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง และสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้บริหารในองค์กรไหน ไม่มีสิ่งนี้ไม่ได้ครับ ความรู้ครับ คือ knowledge ชาบี อลอนโซเนี่ยเขาค้าแข้งอยู่กับสโมสรเก่งๆ มากมาย แล้วก็เป็นนักเตะคนหนึ่งที่เคยร่วมงานกับโค้ชที่เก่งกาจที่สุดของโลกนะ หลายคนมากเขามีอยู่หลายทีมเนาะ ตั้งแต่คาร์โล อันเชลอตติที่ผมเล่าไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ โจเซ่ มูรินโญ่ก็เคยเรียนรู้ด้วยกันแล้ว เป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ปัจจุบันในปีก่อนหน้านี้สามารถทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่เก่งที่สุดในโลกนะคว้าทีเดียวห้าแชมป์ได้เลย สาม แชมป์ในยุโรป อีก สอง แชมป์ของสโมสรระดับโลกได้เนี่ยก็เคยเรียนรู้มาแล้วในช่วงที่อยู่บาเยิร์นมิวนิกวิเซนเต้ เดลบอสเก้ครับกับทีมชาติสเปน หรือแม้กระทั่งราฟาเอล เบนิเตสที่ลิเวอร์พูลก็คือซึมซับครูพักลักจำก็จะมีภาพของเขาที่เรียนรู้กับโค้ชนั่นทำให้เขาสามารถที่จะมีความรู้ต่างๆ มากมาย เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าเขาเรียนรู้จากสิ่งที่โค้ชแต่ละคนมีเหมือนกันอยู่ สาม อย่าง แล้วผมว่าเป็น สาม อย่างที่ทำให้เขาเก่งมากๆในวันนี้ หนึ่ง Football knowledge อ่าผมวงเลยคำว่ามันคือคำว่า knowledge นั่นแหละ ถ้าจะเอามาใช้ในวงการธุรกิจ เขาบอกว่าต้องมีความรู้ด้านแท็กติกฟุตบอลที่พร้อมพัฒนาและเรียนรู้จากคู่แข่งอยู่เสมอ สอง hard working คือมีการทำงานหนักอยู่เสมอ และ สาม self demanding คำนี้น่าสนใจนะครับ เป็นคนที่มีความคาดหวังที่สูง และสามารถส่งต่อความคาดหวังไปยังนักเตะในระดับเดียวกันได้ คือนอกจากจะมีความรู้ นอกจากจะทำงานหนัก ต้องมี self demanding ต้องมีความคาดหวังที่ฝันใหญ่ dream big ใช่ไหมอย่างเลเวอร์คูเซนเนี่ยจากทีมที่รองบ่อนสุดๆเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีไม่เคยทำได้ แต่เขาฝัน และเขาไม่ใช่แค่ฝันคนเดียว เขาส่งต่อความคาดหวังนี้ไปสู่นักเตะในระดับเดียวกันได้ด้วย ในขณะเดียวกันอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้เรียนรู้ในเรื่องของ knowledge คือเส้นทางของเขาครับ เส้นทางของเขาน่าสนใจเขาวางแผน career path ของตัวเองที่ค่อนข้างดี คือในช่วงแรกของเส้นทางชีวิตโค้ชของเขาเนี่ยตอนที่ไปสอบ license ได้แล้วเนี่ยเขามีความพิถีพิถันมากในการศึกษาเกมอย่างละเอียด และได้เริ่มต้นเส้นทางการเป็นโค้ชกับทีมทีมหนึ่ง เขาเริ่มเป็นกับโค้ชทีมเรอัลมาดริดแต่ไม่ใช่เรอัลมาดริดชุดใหญ่ แต่เป็นชุด ยู สิบสี่ ก็คือชุดที่เล็กลงมาหน่อย ผมคิดว่าเป็นการเลือก choice ที่น่าสนใจ หนึ่ง ทีมนี้เป็นทีมระดับเด็ก เพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้เขาได้ซ้อมมือ ซ้อมความเป็นผู้นำอะไรต่างๆ ในขณะเดียวกันแม้ว่าจะเป็นทีมเด็กแต่ไม่ใช่เด็กน้อยนะจ๊ะ แต่เด็กอยู่ในยักษ์ฮะก็คือเรอัลมาดริดที่พร้อมที่จะขึ้นมาเป็นทีมชุดใหญ่ได้มากมาย หลักคิดของทีมเรอัลมาดริดในชื่อนี้ก็คือ La Fábrica แปลว่าตัวโรงงานนั่นแหละ ก็คือโรงงานที่จะผลิตป้อน ก็ออกมาเป็น product ในทีมชุดใหญ่ก็คือตอนที่อายุเกินไปแล้วมากกว่านี้นะครับ มุ่งเน้นในการพัฒนาเทคนิคเฉพาะตัวของนักฟุตบอล ควบคู่ไปกับความเข้าใจเชิงแท็กติกฟุตบอลอย่างลึกซึ้งของผู้เล่น ซึ่งสไตล์ก็คือเรื่องของเขาเรียกว่า possession คือการครอบครองบอลในพื้นที่ให้ได้ ซึ่งชาบี อลอนโซนี้ใช้ประสบการณ์ในช่วงนั้นครับ เข้าใจเกมอย่างลึกซึ้ง และได้ฝึกความเป็นโค้ชของตัวเองในช่วงนั้น สร้างความรู้พื้นฐานต่างๆ มากมาย และชาบี อลอนโซก็รู้จุดอ่อนของตัวเอง เช่นเดียวกันว่า ตัวเขาเองนั้นยังต้องฝึกความเป็นผู้นำในหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้จากสนามซ้อมก่อน และเขาก็บอกว่าเขามีปรัชญาส่วนตัวว่า ทุก ๆ อย่างนั้นคุณต้องมีแนวทางในแบบของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเลียนแบบใคร แม้ว่าจะเรียนรู้จากโค้ชเก่ง ๆ มากมาย แต่เขาบอกว่าคุณต้องมีแนวทางของตัวเอง ขึ้น learn แล้วก็ adapt นั่นเองนะครับ นี่คือข้อแรก ข้อที่ สอง จะต่อเนื่องจากข้อสักครู่ครับ คือเรื่องของการเข้าใจตัวเอง step by step don't think ahead มากเกินไป เขาเคยให้สัมภาษณ์กับ Adidas เอาไว้นะครับว่าเคล็ดลับในการสร้างทีมของเขาเรียบง่ายมาก ก็คือ
The next thing I said, right, right, right. When I hear on my head many right, I think that we are getting in the right direction of, of the game.
ทำสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่ถูกต้องและทำทีละอย่าง ทีละเล็ก ทีละน้อย ถ้าทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ มันต้องดีขึ้นเองใช่ไหม เมื่อกี้เราพูดกันว่าเขาตั้งเป้าใหญ่ แต่ตอนลงมือทำลงมือทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าทำอันนี้มันเป็นกัดการกัดกระดุมผิดไม่ใช่ เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วเป็นสิ่งที่ต้องทำคือเรียงลำดับความสำคัญเป็น แล้วค่อยๆทำทีละอย่าง อดทนไม่ได้ทำไปทุกอย่าง เรามาถึงจุดนี้ได้เพราะเรามี passion แบบนี้ แรงผลักที่จะทำให้เราก้าวไปในเส้นทางที่ถูกต้องตลอดเวลา ในอนาคตเราอาจจะประสบความสำเร็จ เราจะรอแต่เราจะไม่มองไกลมากนัก เราจะโฟกัสกันแบบเก้าต่อเก้า นี่คือ ดี เอ็น เอ ของเรา และวิธีทำงานของเรา สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับเราทุกคนก็คือ เราต้องพยายามที่จะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเราเอง ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เราต้องพร้อมสำหรับการลงแข่งวันเสาร์คือฟุตบอลส่วนใหญ่จะแข่งกันวันเสาร์สุดสัปดาห์นะครับ ผมอยากจะอยู่ใกล้นักเตะคุยกับพวกเขาทั้งในและนอกสนาม เช่นเดียวกัน เราก็จะไม่ผ่อนคลายจนเกินไป อันที่สองทำสิ่งที่ถูกต้องและทำทีละอย่างเหมือนการตั้งเป้าใหญ่แล้ว break it down ลงมานะครับ ข้อที่สามครับ talent management โอ้ข้อนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าการเป็นโค้ชหรือว่าการเป็นผู้บริหารการเป็นหัวหน้า ก็คือการที่คุณนั้นยืมมือคนอื่นทำงาน และตอนนี้เราเป็น talent war หรือ super talent เลยด้วยซ้ำเราอยากได้คนเก่งๆมาทำงานคำถามคือเราจะทำยังไงให้เราบริหารคนเก่งๆเหล่านี้ได้ นั่นก็คือความเป็นผู้นำนั่นเอง ซึ่งมีนักวิเคราะห์ครับได้วิเคราะห์นะครับว่าสิ่งที่การทำงานของกุนซือคนนี้น่าสนใจคือ ทุกคนที่เคยทำงานร่วมกับอลอนโซได้นิยามว่าเขาคือคนทำงานหนักซีเรียสจริงจัง แต่มีความเข้าใจเห็นอกเห็นใจนักเตะและทีมงานเป็นอย่างมาก ซึ่งถือเป็นส่วนผสมที่ลงตัวอย่างมาก ในการบริหารห้องแต่งตัว ส่วนสาเหตุที่ทำให้นักเตะทุกคนสามารถทำตามแท็กติกที่เขาทำไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของอลอนโซเองนั้นทำตัวให้เป็นแบบอย่างแก่นักเตะทั้งในและนอกสนาม เออ นี่น่าสนใจฮะคำถามก็คือเขาทำตัวเป็นแบบอย่างทั้งในและนอกสนาม ได้อย่างไรในฐานะโค้ชคำตอบก็คืออันนี้ครับ คือเล่นให้เด็กมันดูครับโค้ชเนี่ยหลายคนเนี่ยถ้าเกิดเป็นนักเตะมาก่อน ก็ยังมีความเป็นนักเตะอยู่เนาะยังมีฝีเท้าที่ดีอยู่ ซึ่งเขาบอกว่าอลองโซเนี่ยใช้สิ่งนั้นเลย เขาสร้าง winning mentality ให้กับทีม มีการซ้อมที่เข้มงวดในทุก session ให้ความสำคัญกับทุกกระบวนการของฟุตบอล ลูกเตะมุม pressing เล่นเกมเร็วผ่อนจังหวะการเล่นให้ช้าลง และที่สำคัญก็คือสิ่งนี้แหละครับที่เขาเน้นย้ำมาตลอดก็คือการสร้าง ไอ คิว ฟุตบอลให้กับพวกเราทุกคน ถามว่าวิธีการสร้าง ไอ คิว ที่ดีที่สุดคืออะไร นอกเหนือจากการเขียนบนกระดาน บอกกล่าว สื่อสาร ก็คือลงไปเล่นกับเด็กมันเลยครับ อันนี้คือ show don't tell นั่นเองทำให้ดู เขาซ้อมกับพวกเราครับ เหมือนกับว่าเขายังเป็นผู้เล่นอยู่ด้วยซ้ำเพราะว่าสภาพตอนนี้ก็ถือว่ายังฟิตอยู่เนาะร่างกายยังดีอยู่มากๆ เหมือนตอนอยู่เรอัลมาดริดหรือตอนอยู่ลิเวอร์พูลเลย เพราะฉะนั้นพอเขาลงมาเล่นนักเตะก็มีความเข้าใจมากขึ้น และอลอนโซก็เคยได้บอกเช่นเดียวกันว่า ผมไม่ควรพูดแบบนี้นะ แต่ว่าการที่เขาได้ลงเล่นเนี่ยเร้าใจกว่าเยอะจริงๆ คือยังคิดถึงถึงการเป็นนักเตะอยู่นะครับ แล้วก็มีการรายงานนะว่าสภาพร่างกายของอลอนโซเนี่ยยังฟิตอยู่เลยนะฮะ คือยังเหมือนนักเตะอยู่เลย อันนี้คือวิธีการในการบริหาร talent management คือทำให้เด็กมันดูลงไปเล่น ลงไปโชว์ อยากทำแท็กติกแบบนี้ใช่ไหม ลงไปทำให้ดู สอดคล้องกับการบริหารจัดการนอกสนามนะครับ เรื่องของวินัยของตัวเอง เรื่องของการทำให้เป็นแบบอย่าง อันนี้ก็จะเป็นอีกสองอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้สำหรับผมคือการสื่อสารในหลากหลายรูปแบบ เพื่อทำให้เกิดการบริหาร talent management ที่ดีนั่นเอง ข้อต่อมาครับ อีกข้อหนึ่งครับในการบริหาร talent management ที่น่าสนใจมากๆ ก็คือ breakfast club ครับ อ่าใช่ครับ breakfast club เขาถามว่าทำอย่างไร คือถ้าก็อยากจะสร้าง team building ให้ดี อยากจะสร้าง team bonding อยากจะสร้างความสัมพันธ์ของทีมให้ดีเนี่ย มันต้องมีการพูดคุยกันในองค์กรก็พูดกันเยอะใช่ไหมครับ วันนี้ต้องทำออฟฟิศให้มันเปิดมากขึ้น co-working space ในวงการฟุตบอลเขาก็มีสิ่งนี้ แม้ว่าจะมีสนามซ้อมที่เล่นด้วยกันอยู่แล้ว แต่เขาทำสิ่งที่เรียกว่า breakfast club ใกล้เคียงกับที่พักนักกีฬา ให้นักเตะนั้นมาทานอาหารเช้าด้วยกันทุกวัน ก็คือทำให้เขาได้มานั่งกินข้าวกันได้มาทักทายกัน เขาเชื่อว่านี่คือกุญแจแห่งความสำเร็จ และทำให้เกิดสปิริตของทีม ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เขาให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้เราได้เจอสองสิ่งที่สำคัญมาก คือวิธีการเล่นของพวกเราอันแรก ซึ่งคือฟุตบอล knowledge ฟุตบอล tactic ที่ผมกล่าวไปแล้ว อันที่สองคือด้านจิตวิทยาครับ เขาบอกว่าถ้าผสมสองอย่างนี้ได้ ทีมไปได้ไกลแน่ มีแท็กติก knowledge ที่ดี และมีจิตใจจิตวิทยาที่สอดคล้อง ซึ่งเขาบอกว่าผมไม่สนใจว่าจะชนะกี่เกม ผมไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมสนใจแค่อย่างเดียวคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สมาธิของผมอยู่กับเกมต่อไป และต้องจบแต่ละสัปดาห์ด้วยน้ำมันเต็มถัง แรงบันดาลใจเต็มเปี่ยม เราต้องเป็นคนที่ทุ่มเทจนถึงวินาทีสุดท้าย และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือทีมสปิริตต้องสร้างให้เกิดขึ้นให้ได้ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาใช้วิธีการหลากหลายอย่าง แต่ Breakfast Club ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับ อีกข้อหนึ่งครับ ต่อเนื่องครับจากเรื่องของ Talent Management เมื่อสักครู่นี้นะฮะว่าเขาก็ดูครับ เขาดูความสมดุลในทีม ก็เหมือนเราเป็นผู้จัดการเราเป็นผู้บริหารเราต้องดูว่าในทีมเนี่ยตอนนี้ผู้เล่นเราเป็นยังไง มี A player กี่คน มี talent เยอะไหม มีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนในทีมของเรา เลเวอร์คูเซนก่อนที่ชาบี อลอนโซจะมาถึงเนี่ยเป็นนักเตะเลือดใหม่ครับ เลือดใหม่แค่ไหนก็คืออายุเฉลี่ยในทีมคือ ยี่สิบสี่จุดแปด ปี ก็ถือว่าถือว่าน้อยนะครับในวงการฟุตบอล อลอนโซก็เลยเสริมทัพนักเตะครับสี่คน สิ่งที่น่าสนใจก็คือสามคนเนี่ยเป็นนักเตะที่เป็น senior ก็คืออายุประมาณสามสิบนะฮะ มีกรานิตชาก้าแหมคนนี้มาจากอาร์เซนอลนั่นเองนะครับสามสิบเอ็ดปีมีกริลมันโดครับยี่สิบแปดปีแล้วก็โยนัสฮอฟแมนสามสิบเอ็ดปี แล้วก็มีนักเตะที่เป็นดาวรุ่งยี่สิบสองปีก็คือวิกเตอร์โบนิเฟสอีกคนหนึ่งซึ่งอันนี้ครับเป็นสิ่งที่เขา balance กับทีมแล้วก็ขอแถมนิดนึงสำหรับคอฟุตบอลแล้วกันเนาะ มีภาพให้ดูด้วยว่าสไตล์การเล่นฟุตบอลของเขาเป็นอย่างไร แทคติกของเขาเนี่ยมันมาจากพื้นฐานก็คือพื้นฐานที่ ชาบี อลอนโซให้ความสำคัญมากก็คือความเข้าใจเกมที่สูงแล้วถ่ายทอดไปสู่นักเตะ ทำให้แผนของเขานี่มีความยืดหยุ่นและไม่มีความตายตัว สไตล์ของเขาคล้ายๆการเล่นของเขาเลยครับก็คือการคุมพื้นที่ตรงกลางสนามที่อาศัยการครองพื้นที่แดนกลางแล้วก็การเปลี่ยนผ่านจากเกมรับไปสู่เกมรุกอย่างรวดเร็วและการสร้างเครือข่ายของการส่งบอลให้รองรับรูปแบบการเล่นที่ผสมผสานรวดเร็วและซับซ้อน ตามภาพประกอบจะเห็นเลยว่าอัตราการครองบอลและการผ่านบอลเนี่ยมีค่าที่ค่อนข้างสูงมากๆคือสไตล์ของเขาเลยและสามารถสร้าง expected goals หรือว่า เอ็กซ์ จี เนี่ยความเป็นไปได้ในการยิงประตูในอัตราที่สูงมากเช่นเดียวกันนะครับข้อสุดท้ายครับในสิ่งที่ทำให้เขามาถึงจุดนี้ได้ ต้องยอมรับว่ามันคือ winning mentality ครับ คือผมสังเกตผู้บริหารทุกคนส่วนใหญ่จะมี winning mentality champion mindset การจะนำได้มันต้องมีความอยากจะเป็นผู้ชนะอยากจะเป็นผู้นำ สิ่งนี้สะท้อนได้หลังจากที่เขาเพิ่งคว้าแชมป์มานะที่คนกูลงมาในสนามแล้วก็ภาพเขานั้นปรากฏในสื่อกีฬาชื่อดังมากมายเขาบอกว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันป่าเถื่อนมากๆการที่เรายังเป็นทีมเดียวในห้าลีกใหญ่ของยุโรปที่ยังไม่แพ้ใครเลยแต่ครับแต่ฮะสิ่งนั้นไม่สำคัญหรอก We want more เราต้องการมากกว่านี้ พวกเราคาดการไว้ตั้งแต่ก่อนฤดูกาลแล้วว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีของเรา มีการเห็นนะฮะว่าโมเมนตัมมันมาและเราต้องการมากกว่านี้อย่าลืมครับว่านี่เป็นคำพูดของคนที่เพิ่งได้แชมป์นะ เป็นคำพูดของคนที่กำลังจะทำสถิติ ไร้พ่าย บี้ตลอด และอลองโซยังเคยให้สัมภาษณ์ถึงลักษณะบุคลิกความเป็นผู้นำไว้อย่างน่าสนใจในปี สองพันยี่สิบสาม ถามเขาว่าการเป็นผู้นำที่ดีคืออะไรเขาตอบว่าการเป็นผู้นำที่ดีต้องรู้ว่าคุณจะนำอย่างไรภายใต้สถานการณ์ต่างๆเมื่อไรต้องกดดันเมื่อไรต้องอ่อนโอนและเมื่อไรที่ต้องไม่ปล่อยผ่าน และในสถานการณ์ของเลเวอร์คูเซนในตอนนี้ เราผ่อนไม่ได้แม้แต่นิดเดียวครับ นี่คือบทสรุปนะครับของผู้ชายที่ชื่อว่าชาบี อลอนโซกับคนที่สร้างความมหัศจรรย์ให้กับวงการฟุตบอลผมสรุปอีกครั้งหนึ่งครับ หนึ่ง Learn and adapt from the best ใช้ knowledge เป็นตัวนำ สอง เข้าใจตัวเองครับ ทำสิ่งที่สำคัญ ทำสิ่งที่ถูกต้อง และค่อยๆทำทีละอย่าง สาม ครับ วิธีการ talent management การบริหารจัดการคนเก่งในทีมตั้งแต่ show don't tell การสร้างแพลตฟอร์มในการให้คนมาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันอย่าง Breakfast Club การดูในทีมว่ามีจุดแข็งจุดด้อยคืออะไร ขาดตกบกพร่องตรงไหน แล้วก็เสริมทีมได้อย่างถูกจุด และสุดท้าย leadership ครับ ด้วยการใช้ winning mentality ผมเชื่อว่าประโยคที่เขาพูดจะทำให้ตัวเขาเองกลายเป็นโค้ชที่มีโอกาสเป็นตำนาน มีโอกาสยิ่งใหญ่ได้ในอนาคตคือคำคำนี้ครับ เราต้องการมากกว่านี้ สวัสดีครับ